คนไทยบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเก็บเห็ดคือเก่าเด้อค่ะเด้อ อันเห็ดอันป่านี่เป็นป่าติดอัน หมู่บ้านนะคะแต่ว่าอันเขาก็เซาได้เฮ็ดงานแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มค่ำแล้วเนาะค่ะเนาะ คนไทบ้าน ชาแนล ก็มาสากไปเรียนขับรถมาไอ้มีแต่เห็ดเด้อค่ะ ยาวไปทั้งพุ่นก็เห็ดเบิดเด้อค่ะ หลายค่ะค่ะ มาเลยค่ะ ลุยค่ะ ลุยก่อนสิอัน มันสิค่ำไปกว่านี้ค่ะ แต่ว่าว่าค่ำบ่กับบ่ค่ำแห้งหรอกค่ะ มันมืด อันฝนลิ้น คนไทบ้าน ชาแนล ก็เลยอันเก็บหมองนี้แล้วก็คือสิกลับบ้านล่ะค่ะ อันขี่มอไซค์ประมาณสิบนาทีก็สิฮอดบ้านล่ะค่ะ เพราะว่ามาบ่ไกลค่ะมื้อนี้มาบ่ไกลมาผู้เดียว มื้ออื่นก็สิไปอีกป่าหนึ่ง ฝนลิ้น ยุงหลายหลายค่ะฝนตก ค่ะมีแต่ดอกใหญ่ได้ค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะมื้อนี้ น้องเขาไปเฮ็ดงานแล้วป้าเมื่อวานนี่ค่ะ เมื่อวานนี่ก็ได้บ่หลายดอกค่ะ ยี่สิบ สามกิโลหนึ่งเมื่อวานเนี่ย มันเต็มมันบ่มีน้องไซก็เลยออกมาซื่อๆ ขยับกล่องมาไกลๆเด้อค่ะเด้อจะไก่เกลียวบ่เห็น เห็นบ่ค่ะ แม่นเหมือนเด้อค่ะน่ะ ค่ะ แม่นเหมือนเลยค่ะ นี่อยู่กับหญ้าเนี่ยมันสิเหลียวบ่เห็นค่ะ แม่นเหมือนเลยค่ะ อากาศบ่ค่อยโอปานใดมื้อนี้มื้ออื่นยังสิคักค่ะอากาศบ่ดี มื้ออื่นฝนตก ดีตรงที่บ้าน เฮ็ดกะสินักจักหน่อยนี่แหละค่ะ เมื่อวานนี่เฮ็ดเบาโพด ยิ่งเก็บทั้งโน้นยิ่งแล้วใหญ่เลย เก็บกับบ่เบิด มันเป็นปลาไก่ค่ะมันต้องไปกับรถ หมดชีพจำปากเลยค่ะ ยุ่งหลาย มาทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สิเป็นสีคำๆในจังหน่อยมันมันเป็นพันธุ์ของมันไหมค่ะ แต่ละพันธุ์อ่ะจะบ่คือกัน พันธุ์นี้ก็สิออกกำกำ หยอหยอ ดอกหยอหยอ พันนี่ละมั้งที่เอามือดึงขึ้นนั่นสิว่าใครติด โอ้ย เสียงอูอีพ่อบ้านบางที่เสียกัน หูจีบจำข้อเสียก็ขึ้นไปหาปาก ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ บางที่ก็ซ้ำน้ำพร้อมด้วยค่ะ อันแบบขาเขาซ้ำไหมค่ะดอกเขาก็สิเริ่มดำ ก็สิไปหาเน่าสิไหมค่ะ ถ้าฝนตกหลาย ยิ่งเกิดติดติดกันเด้อค่ะเด้อ เน่าไว้ขนาดนี่สิ เนี่ย ติดติดกันนะสิเน่าไว้ขนาด นี่ค่ะ เขากำมันติดกันหลายมันก็สิได้ขี้เงี้ยงหน่อย อันไก่ๆพุ่นก็แม่นเด้ค่ะ ยวน ไก่ๆตรงเนื้อๆจังหน่อยนะคะ แม่นหมดค่ะ เจ้าที่ขายประจำก็ราคาลงดอกค่ะแต่ว่าก็ไปขายเจ้าใหม่จังซี่ไหมคะ ค่ะ น้ำมันชาแนลกับสิฟ้าวนี่จักหน่อย เสียงอันมันติดหมู่บ้านเสียงคนเขาทำงานเขาก็หยุดแล้วเห็นไหมคะ ว่าล่ะคะเนาะเขาหยุดสี่โมงแลงเนาะค่ะเนาะ คนที่บ้านฉันว่าแค่แนวมาหอดปลากับเที่ยงเสีย มีสองพันได้ค่ะติดกันเลยค่ะ อันนี้พันเนียนดอกสีบานอีกแบบหนึ่งพันนี่สีดอกสีอันซ้ำๆ พันดอกซ้ำๆนี่ขาสีน้อยๆดอกเตี้ยๆ พันเนี่ยขาอ้วนๆ ยุงค่ะยุงหลายหลาย กำแล้วลูดไปจังซี่ค่ะ กำแล้วลูดอันมันบ่ขาดถึงว่ามันขาดเขาก็ดึงขึ้นจังซี่ไหมคะมันก็เลยเป็น ที่แรกนึกว่าสิบ่ได้มาหม่องนี้ดอกค่ะเพราะว่าว่าสิเก็บแต่นอกๆนอกๆอันคนก็เก็บให้ยากไหมคะอาจจะเป็นฝรั่งพอมื้อนี้ก็พอฝรั่งไปเก็บไปกินบ่ค่ะอันนี้ดอกเขาสิบ่คือกัน ดอกเขาจะเป็นซ้ำๆ ไทยบ้านชาแนลสิขยับกล่องมาเด้อค่ะเด้อ อาจสิอันนั้นจักหน่อย มันหลายค่ะมันหลาย เบิ่งคือว่ามันบ่มีแต่ว่ามันก็มีแหละค่ะนี่ค่ะมันอยู่กับต้นไม้ใช่ค่ะ พ่อพี่น้องอาจสิบ่เห็นแต่ว่าคนไทยบ้านชาแนลเก็บก็สิเห็นจังซี่แหมค่ะนี่ค่ะ ข้างๆคนไทยบ้านชาแนลนี่ก็มีเด้อค่ะข้างหลังนี่ค่ะ จุ่มใหญ่ๆเนี่ยค่ะ มันก็ดีอยู่อย่างคือวันนั้น เขาจำสิค่ะ แต่มันก็สิมีแบบว่าพาดแบบบ้านเขานึกว่ามันขาดแต่ว่ามันบ่ขาดอ่ะ มันหลุดเอาหัวมันไหมคะ มันสิได้ขี้เงียง เขาก็มาดึงออกสิค่ะเนี่ยค่ะ ใส่ได้แล้วเด้ค่ะเนี่ย ยี่สิบกว่าดอกพุ่นละค่ะ มันดีตรงสิละค่ะถ้ามันจุ่มใหญ่ค่ะ อันนี้ก็จุ่มใหญ่อยู่ตะบ้าน อยู่ห่างๆกันไหมคะ ก็เก็บสิละค่ะ นี่ค่ะ เที่ยเดียว เต็มถังแล้วถังหนึ่งก็เต็มคือกันเด้ค่ะ ทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ อยู่กับไปเนี่ย ก็ฟังเที่ยว กรีดออกให้เบิ่ง เนี่ยพวกนี้เดี๋ยวหิมะมาเดี๋ยวเขาก็ตายแล้วค่ะ ต้องห่วงเขา พัฒนา ห่อนเดี๋ยวเขาขึ้นอัตโนมัติละค่ะ หญ้าเฟิร์นเนี่ยมันถึงเปลี่ยนตลอดนะคะ เพราะว่า มันยามหิมะมา มันตาย ยามมันขึ้นมันก็ขึ้นใหม่แบบ บ่คือเก่าไหมคะ บ่ค่ะ น่าไปเวิร์ดได้ค่ะ คนไทบ้าน ชาแนลถึงว่าอัน ลุยลุยแบบฟ้าวๆนะคะ ไม่ อึ๊บอึ๊บโอ้ยด้วยดอกเห็ด เอาไว้ข้างๆมันกัน มันก็พอพัดซากันไหมคะมันบ่สัมพันธ์กันระหว่างมือกับถังไหมคะ มันก็เลยต้องยกมานำ คนไทบ้าน ชาแนลกำรวดเดียว ความที่ว่าอันนี้ดอกใหม่เห็นไหมคะสีมัน ดอกแบบใหม่แบบแบบดอกใหม่อันนี้ดอกค้อมซ้ำน้ำสีบ่คือกันแต่ว่าอันดอกไก่ๆเนี่ยค่ะเห็นบ่ มันคนละอย่างเลยค่ะ แต่ว่าก็เป็นเห็ดแบบเดียวกันแต่ว่าลักษณะดอกเขาสีบ่คือกันกับอัน อัน อันสีขาวๆเนี่ยค่ะเห็นบ่ ดอกมันคนละอย่าง อืมแต่ว่าใส่ได้เบิดสุอัน ยามเอาไปใส่ถังกันสิคนละสีอีพีนี้พ่อแค่นี้ก่อนนะคะเด้อเดี๋ยวคนทางบ้านชาแนลเก็บเห็ดวนไปนี่จังหน่อยแล้วก็สิกลับบ้านค่ะ สวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คนไทบ้าน ชาแนลเด้อค่ะเด้อขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง